สุดยอดรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ถูกกว่าป้ายแดงไปแล้ว 800,000 บาทครับ ฮิตที่สุดหล่อที่สุดนี่คือ Fortuner TRD Sportivo นะครับ ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 รถใหม่มาก ๆ นะครับ ได้สีดำดุ เงาวิ้งเลยนะครับผม โอ้โห ขายเพียง 899,000 บาทเท่านั้น ป้ายแดง1.7 ล้านนะ มาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ พร้อมไฟ LED ล้อแม็กขอบ 20 เป็นล้อแม็ก TRD แท้ คันนี้หล่อมาตั้งแต่กำเนิด กุญแจเนี่ย เป็นกุญแจ keyless จะเป็นสีแดงสวยงามมากนะครับ มีดอกหลักดอกรองครบ ภายในตัดเป็นดำแดงนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction มี paddle shift เกียร์ออโต้ มีกล้องถอยหลังนะครับ ออปชั่นเยอะอะใครอยากได้นะ สวยมากเลย นานๆจะมาทีครับ ตัวด้านท้ายนะครับ จะได้ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ เปิดปิดเป็นไฟฟ้าทั้งหมด จุของได้เยอะมาก นี่คือรถครอบครัว 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทครับ ชมโครงสร้างภายในกัน คันนี้จะได้เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีดีเซลนะครับ คือเครื่องยนต์แรงสุดคันหน้าเดิม ไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะครับ แล้วก็นี่ครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้ แผ่นมอกอยู่ตรงนี้นะครับ ภายในทั้งหมดของรถคันนี้รับประกันเลยว่า ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำนะครับ เป็นรถสภาพสวย ออกรถฟรีดาวน์ที่สำคัญผ่อนเดือนละ 15,000 บาท ตลอดสัญญาครับ โคตรถูกเลย